สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนแรกแห่งปีนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจการสนับสนุนการติดตามมาเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นไพ่ The Moon นะคะ The World พระจันทร์กับโลกมาอยู่ข้างๆกันนะคะ แปดไม้เท้า ห้าเหรียญนะคะ เก้าถ้วย ว้าว สี่เหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ หกไม้เท้า หกดาบ แล้วก็สี่ถ้วย อ่า ในชะตาของคุณนะคะทุกคน อดีตเนาะ เป็นยังไง ไม่มีความสุขเลย อาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ มันไม่ง่ายเนาะในที่ผ่านมา ในชีวิตที่มันมืดมนนะคะ สิ้นไร้ความหวัง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกร้อนรนกับกัดกุ้มใจนะคะ มันเป็นพลังงานของการขาดแคลน ทั้งในเรื่องของทรัพย์สิน ขาดแคลนกำลังใจ ขาดแคลนโอกาส เป็นเช่นนั้นนะคะ คือคุณต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวอ้างว้าง อยู่เพียงลำพัง แต่ตัวคุณก็ อาจจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณก็มีความสุขดี คุณไม่ได้ทุกข์อะไร หรือสายตาในสายตาของคนอื่นน่ะนะคะ ในสิ่งที่เขามองต่อคุณน่ะ ชีวิตของคุณก็ดูมีความสุขดี มีความเพียบพร้อมนะคะ หลายๆคนก็มีความสุข มีความพึงพอใจกับหน้าที่ของตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำเป็นอย่างดีนะคะ อืม คุณเป็นคนที่รักสวยรักงามเนาะ รักความโอ่อ่า รักในความปาณีตมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกนะคะ ในสิ่งที่ครูเห็นขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจในตอนต้นเดือน ความไม่สบายใจมันก็เกี่ยวพันมาจากอดีตนะคะ อาจจะมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน นะคะ ไพ่สื่อสารออกมาบอกว่าขอให้คุณไว้วางใจ อย่าได้คิดมากไปเลยนะคะ พลังงานของ The World มาเป็นเครื่องการันตีให้คุณได้รู้ว่า สิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณกังวล มันจะดีเกินคาด มันจะดีเหนือความคาดหมายทั้งหมดเลย นี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สำหรับในตรงนี้นะคะ ในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆ เข้ามาง่ายขึ้น มันตรงกับไพ่คำว่าส สบายๆง่ายๆนะคะ นั่นแปลว่ามันจะไม่มีอะไรมาบล็อกมาปิดกั้นมาขัดขวางนะคะ มันก็จะทำให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาจากความเป็นเดอะมูนขุ่นมัวขมุกขมัว ก็จะเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างให้ความอบอุ่น เป็นแสงสว่างที่ทำให้เราได้มองเห็นหนทาง แสงสว่างนี้ไม่ใช่แสงสว่างแห่งความร้อน แต่เป็นแสงสว่างแห่งความร่มเย็นร่มเงานะคะ มีความเป็นมงคลต่อชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ สิ่งที่คุณรอเขาก็บอกว่า อ่า บางอย่างไม่จำเป็นต้องไปเร่ง ก็ให้มันเกิดขึ้นตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมของมันจะเป็นเช่นนั้นนะคะ อ่า เรามาดูในเรื่องของการงานกันนะคะ สำหรับในดวงการงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ หลายๆคนตกงานนะคะ อืม ทั้งที่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ มีฝีมือในการทำงานดีมาก แต่ก็ตกงานนะคะ ความตกงานตรงนี้มันทำให้คุณจากคนที่มีอันจะกิน มีเงินเยอะๆนะคะ มันก็ทำให้คุณกระแสการเงินของคุณรั่วไหลไปด้วยนะคะ มันตามตามกันไปหมดเลยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าบางคนทำงานอยู่จากที่เคยมีลูกค้ามาอุดหนุนมา มาติดต่อเราเยอะแยะไปหมดเลย มันเงียบไปหมดเลยอะค่ะ มันไม่มีใครมองเห็นในสิ่งที่คุณกำลังทำ เช่นคุณทำคอนเทนต์ มันก็ไม่มีใครมาดูคอนเทนต์คุณ จากในอดีตที่ผ่านมาคนดูเยอะมาก ยอดวิวสูงมาก แต่ตอนนี้ทุกอย่างมัน drop ลง มันตกต่ำมากๆนะคะ มันก็อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกไม่สบายใจอะค่ะนะคะ หรือบางคนนะคะ เคยขายของดีมากแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคือไม่มีลูกค้าคนไหนเข้าร้านคุณเลยนะ มันก็ทำให้คุณวิตกกังวลได้อะนะคะว่า แล้วเราจะผ่านจุดนี้ไปได้หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันกีดขวางคุณอยู่นะคะ กีดขวางความเจริญก้าวหน้านะคะ ขัดคุณอยู่ ขัดดวงคุณไว้นะคะ สิ่งสิ่งนี้มันจะมาลายหายไป มันจะค่อยๆซา ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณจะเปิดแล้ว The World เกิดขึ้น นั่นแปลว่าดวงของคุณเปิดนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของคุณก็จะคืนกลับมา วนเวียนกลับมาอีกครั้งนะคะ เป็นการวนเวียนกลับมาที่จะทำให้คุณได้รู้สึกดีนะคะ โอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามาเยอะแน่นอนนะคะ แล้วคุณก็จะกลับมาอยู่ในจุดของความปลอดภัยและสบายใจในเรื่องของการเงินมากๆนะคะ ไม่ต้องมานั่งอยู่ในจุดที่คุณแบบ คิดมากวิตกกังวล ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไง ไม่รู้จะเคลียร์กับสิ่งนั้นได้อย่างไรอะนะคะ ไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะคะเนาะ อืม บางอย่างคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรอนานก็ไม่ต้องรอค่ะทุกคน ถ้าเราใจจดใจจ่อกับสิ่งนั้นอะเราจะรู้สึกเลยว่ามันช้า ทีนี้สาเหตุของการที่มันติดขัดได้เช่นนี้ หนึ่งเลย อาจจะมีคู่แข่งในการทำงานเยอะ สอง สภาวะในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันไม่ดีเป็นภาพรวมระดับประเทศที่เรา control ไม่ได้ สาม มีคนจงใจกลั่นแกล้งนะคะ อืม มีคนจงใจขัดขวางเพื่อที่จะให้คุณประสบปัญหาทางการเงินนะคะ แต่คุณก็จะพลิกฟื้นคืนกลับมาได้ ถ้าคุณเคยหาเงินได้ก้อนใหญ่หาได้เยอะๆ การเงินของคุณก็จะพลิกฟื้นคืนกลับมาได้ หาได้เยอะ แล้วหน้าที่การงานก็จะเข้าที่เข้าทางนะคะ มันเป็นในเรื่องของความลงตัวในการทำงานนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมาก ทำของคุณต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงดวงก็เปิดนะคะ ชะตาก็จะเปลี่ยนเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับความสุขสงบ ความราบรื่น ความปลอดภัยนะคะ คุณจะต้องไม่แบบคุณไม่ได้อยู่กับความทุกข์แล้ว น่าจะมีใครบางคนเนี่ยนะคะ กลั่นแกล้งคุณ ขัดขวางคุณนะคะ แต่คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือผู้ใหญ่เมตตาชี้นำนะคะ เปิดเส้นทางให้กับคุณได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโอกาสนี้มันจะมีเข้ามานะคะ มีเข้ามาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อืม เอาใจช่วยเนาะ ไม่ต้องทนอยู่กับความรู้สึกอึดอัด ไม่ต้องทนอยู่กับความวิตกกังวลอะไรอีกต่อไปนะคะ คุณเป็นคนดีอะ เดี๋ยวดวงของคุณอะจะกลับมารุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นสายคอนเทนต์นะคะ ในด้านออนไลน์คือยอดวิวคุณตกมาก เดี๋ยวก็กลับมานะคะ นะ ยอดวิวก็จะกลับมาเยอะมากนะคะ เนี่ยมีคนแกล้งคุณอยู่ มีความอิจฉาริษยาคุณมากนะคะ ก็เลยคิดร้ายที่จะหาทางกำจัดคุณให้คุณได้ออกไปจากวงการของการทำงานนี้นะคะ เป็นใครลักษณะเป็นอย่างไรลักษณะนะคะ อืม คนคนนี้ก็อยู่ในสายงานเดียวกันกับคุณเนี่ยนะคะ แต่เขาสู้บารมีคุณไม่ได้หรอกนะ สุดท้ายแล้วคุณจะกลับมายิ่งใหญ่ คุณจะกลับมาได้อย่างเติบโตแบบอย่างดีเลยอะค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ เป็นเช่นนี้นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมา เอาใจช่วยของคุณนะคะอ่ะ อะไรดีๆ เริ่มวนเวียนคืนกลับมาหาคุณ นะคะ ถ้ามีคนประสงค์ร้ายนะคะ ทำร้ายคุณนะคะ ทำให้คุณจะต้องเจอแบบนี้ เหตุการณ์เช่นนี้ขอให้คุณนิ่งไว้นะคะ คุณนิ่งไว้ดีที่สุดแล้วก็โฟกัสกับการพัฒนาตัวเอง เพราะคุณจะได้รับผลลัพธ์ดีที่สุดก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำงานเต็มที่กับมัน แล้วจักรวาลก็จะตอบแทนสะท้อนผลลัพธ์นี้กลับมาเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณเต็มที่นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในด้านของดวงการเงิน สำหรับสถานการณ์การเงินของคุณ นะคะ โอเคหรือไม่นะคะ การเงินนะคะ อ้อเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณ น่าจะเผชิญกับวิกฤตทางการเงินอย่างรุนแรงนะคะ ห้าเหรียญนี่เป็นไพ่ที่ยากจนที่สุดของไพ่ทาโร่นะคะ ก็คือว่ากรอบเลยนะคะ ไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยนะคะ อืม ทั้งที่คุณเคยมีอันจะกิน มีฐานะที่ดี มีรายได้สูง แต่ทุกอย่างคือ เงียบนะคะ ดิ่งเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ จังหวะในเรื่องของการโดนคุกคาม การโดนแกล้ง มีคนอิจฉาคุณมากเลยนะคะ อิจฉาในชื่อเสียง อิจฉาในความสำเร็จนะคะ ตั้งใจที่จะแกล้ง ให้คุณล้มเหลว ให้ชีวิตของคุณพัง เพียงเพราะคุณได้ดีเกินกว่าเขาไม่ได้ เขาจะต้องทำลายเพื่อไม่ให้คุณได้ดีเกินกว่า เป็นเช่นนั้นนะคะ ซึ่งในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่า มันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ที่เขาจะได้รับบทเรียน แต่มันก็เป็นถึงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีในโอกาสทางการเงินของคุณเช่นเดียวกัน คนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขากำลังลำบากเรื่องการเงินนะ เขาเสียเงินออกไปก้อนใหญ่จำนวนมาก มีเรื่องว้าวุ่น มีเรื่องที่เขาจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันจัดการนะคะ แต่ในทางกลับกันในส่วนของคุณ เดี๋ยวมันก็พลิกฟื้นมั่นคงขึ้น ซึ่งความมั่นคงตรงนี้ก็จะเป็นความมั่นคงแบบที่เกิดขึ้นโดยระยะยาวได้เช่นเดียวกันนะคะ เลิศมากทุกคนนะคะ เนาะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันหยุดนิ่งมานาน การรอคอยของคุณอะนะคะ มันยาวนานเหลือเกินอะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ แล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะสุขสมหวังกับสิ่งที่คุณพึงปรารถนาทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ มานะคะ เรื่องเงินไม่ต้องคิดมากนะ เพราะว่ายังไงภายในเดือนนี้ก็ฟื้นตัวแน่นอนค่ะ น่าจะเป็นประมาณครึ่งเดือนหลังไป กระแสทางการเงินของคุณจะมากมายนะคะ ท่วมท้นมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม สิ่งที่ไพ่อยากให้กำลังใจกับพวกคุณไหมนะคะ เขาบอกว่า เนี่ยมันเป็นความ ทุกอย่างอะค่ะ จะเข้าที่เข้าทางนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมากกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยนะคะ เอาใจช่วยค่ะนะคะ เนาะ ยังไงก็พลิกฟื้นนะคะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของดวงสุขภาพ มีปัญหาเรื่องอะไร มีปัญหาเช่น คุณลดความอ้วนผิดวิธีไหม คุณกำลังอดข้าวอยู่หรือเปล่าคะ ห้าเหรียญนะคะ อดข้าวอดน้ำอยู่เปล่า ไม่เอานะคะ ทุกคนอย่าอดเลยนะคะ มันโยโย่นะคะ มันก็จะกลับมา แบบกินแบบระห่ำเลยนะ เหมือนพายุลงเลยนะคะ อ่า เหมือนคุณกำลังแบบ รู้สึกเศร้า ภาวะซึมเศร้า โรคซึมเศร้า รู้สึกมีปมในใจอะไรบางอย่างที่คุณ ไม่อยากทำให้คุณไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากเจอใครนะคะ อืม ในสิ่งสิ่งนี้นะคะ อืม มันเป็นในเรื่องของต่อมไทรอยด์ อาการนอนไม่หลับ อาการวิงเวียนศีรษะเบอร์เบอร์นะคะ แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับท้องผูกนะคะ อ่า ท้องผูก เกี่ยวข้องกับลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ อาการเบื่ออาหารได้ไหม เบื่ออาหารเดิมๆไหม <laughs> นะคะ อ่า คุณอาจจะเครียดแหละ เครียดเกินไปนะคะ เครียดมากเกินไปในเรื่องของ สถานการณ์ชีวิตนะคะ นะ เครียดเรื่องเงินทองชีวิตความเป็นอยู่ ขอให้คุณปล่อยวางซะ ยังไงมันก็จะกลับมานะคะ แต่สิ่งที่คุณอาจจะแบบไม่มีความสุขเลยจริงๆ แล้วมันส่งผลต่อสุขภาพเนี่ย น่าจะเป็นคำบูลลี่จากคนอื่นนะคะ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆ ทำให้คุณเสียความมั่นใจไหม คุณดูดีมากค่ะ อ้ออยากจะบอกว่าพวกคุณดูดีมาก ดูดีจนคนอื่นจะต้องหาข้อบกพร่องในตัวคุณอะ เพื่อมาพูดทำลายคุณให้ได้อะไรเช่นเนี้ยนะคะ มันก็ทุกอย่างเนาะ อืม เดี๋ยวขอให้คุณได้กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ พอดูแล้วคำพูดของคนอื่นน่ะ ท้ายที่สุดน่ะ นะคะ คุณจะก้าวผ่านตรงนี้ได้ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันต้องใช้เวลาเนาะ การลดความอ้วนอะไรต่างๆนะคะ แต่ขอให้คุณน่ะทำให้อย่างสม่ำเสมอ ทำต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณจะสำเร็จในสิ่งพวกนี้เอง เป็นเช่นนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของพลังงานดวง ความรักนะคะ ความรักของชาวเมถุนเป็นอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนโสดเนี่ยนะคะ รู้สึกอึดอัด นะคะ อึดอัดกับพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นลักษณะของการคุกคามคุณ การคุกคามตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไหม มันทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณกำลังโดนกลั่นแกล้งนะคะ คุณต้องการอะไร คุณต้องการหันหลังค่ะ ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คาดหวังถึงการจะได้เจอเนื้อคู่ แฟน คนรัก ความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากีดขวางคุณอยู่ ซึ่งเป็นคนเก่าๆ ความรักเก่าๆ นะคะ ที่มันทำให้แบบ ในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่เห็นจะสนใจคุณ แต่ในวันที่คุณจะเจอความรักครั้งใหม่ หรือทำไมอ่ะ ทำไมถึงมารั้งคุณเอาไว้ มันทำให้คุณรู้สึกรังเกียจยังไงไม่รู้อะนะคะ อันนี้ว่าสัมผัสจากความรู้สึกนะว่า เหมือนคุณรังเกียจ เหมือนคุณขยะแขยงอะ ในความคิดในตัวตนของพวกเขามาก อะไรเช่นเนี้ยนะคะ อืม เนี่ยมันมีใครแบบกักกักคุณไว้นะคะ หรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีดูไม่ให้เกียรติต่อคุณมากสักเท่าไหร่อะนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะ ก็ ทุกอย่างมันมีเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คุณจะได้เจออะไรนะคะ The World คุณจะได้เจอความรัก ความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิต การได้เจอความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณนะคะ มีความสุขมาก มันเป็นความรักที่ดีมากนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้เจอนะคะ เอาเป็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณไม่ต้องเครียดนะคะ อืม คุณจะได้เจอคู่ครองที่เลิศมากทุกคนนะคะ หน้าตาดีไม่พอประสบความสำเร็จนะคะ ทำงานเก่ง มีความเพียบพร้อมและเป็นโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ สำหรับคนโสด จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ดูดีมากๆ ทั้ง นิสัยแล้วก็รูปร่างหน้าตานะคะ ความดีของเขาอะนะคะ เป็นอะไรที่คุณเหมือนเป็นคนที่ถูกเลือกเนาะ ท่ามกลางคนเยอะๆ แล้วคุณมงมงกุฎเนี้ยนะคะ มาสวมที่ศีรษะของคุณ มงกุฎใบไม้นะคะ ใบมะกอก ใบช่อลอเร็วอะนะคะ อืม มาสวมที่ศีรษะของคุณ คุณเป็นคนที่ถูกเลือกอะนะคะ อืม เป็นคนที่ถูกรักนะคะ มันก็ ทำให้หลายๆคนรู้สึกพูดไม่ออกเหมือนกันนะคะ อาจจะเคยเยาะเย้ยคุณนะคะ ถากถางคุณดูถูกคุณทุกอย่างอะนะคะ ในจุดที่คุณไม่เคยสมหวังกับความรักเลยนะคะ แต่แล้วเป็นยังไงคะ คุณจะได้ คุณจะได้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณควรจะได้ คุณจะฝ่าคำวิพากษ์วิจารณ์ คำดูถูก สายตาที่เหยียดย่ำคุณนะคะ คุณจะฝ่าฟันได้หมดกับเสียงที่มันไม่พึงปรารถนานะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุขมาก และเขาจะเป็นสายเปย์กับคุณมากๆเลยนะคะ ให้คุณเยอะนะ อยากได้อะไรบอก หรือคนนี้เป็นคนที่เซอร์ไพรส์เก่ง ตามใจเก่งมากๆนะคะ อืม เป็นคนที่แบบรักคุณ ดูแลคุณ เอาอกเอาใจคุณดีทุกอย่างเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ อืม ในสิ่งสิ่งนี้นะคะ ทุกอย่างเนาะ คุณจะฝ่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ คุณจะเจอคู่บุญคู่บารมีอ่ะ ที่จะทำให้หลายหลายคนที่เคยแบบรู้สึกบูลลี่คุณ ต่อว่าคุณวิจารณ์คุณในทางที่ไม่ดีที่คุณยังไม่มีแฟนนะคะ หรือรู้สึกสมน้ำหน้าเวลาที่คุณผิดหวังกับความรัก พวกเขาจะเจ็บมากอะกับการที่คุณสมหวังในความรักกับคนใหม่คนนี้นะคะ พวกเขาจะหน้าแตก พวกเขาจะอึ้ง พวกเขาจะช็อกนะคะ พวกเขาจะพูดอะไรไม่ออกนะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณดูแลตัวเองนะคะ ดูแลความรู้สึก ดูแลสุขภาพ อะไรต่างๆให้ดีนะคะ ให้ดีเนาะ คุณจะได้เจอนะคะ สิ่งที่ใช่ สิ่งที่เหมาะสมนะคะ เมื่อถึงเวลาเนาะนะคะ แต่มันก็ยังมีอะไรแบบบังๆตาอยู่นิดนึงนะ มันทำให้คนใหม่เข้ามาทันทีไม่ได้ ก็หมั่นภาวนาสวดมนต์ไปนะคะ สร้างบุญให้ตัวเองไป สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง แล้วเขาก็จะไม่ขวาง ไม่กีดกัน ไม่ไม่บล็อก ไม่อะไรกับคุณได้เลยนะ คนเก่าๆก็จะค่อยๆถอยหลัง หมดความรู้สึกถอยไป ไม่พยายามที่จะรั้งคุณเอาไว้นะคะ ก็เป็นเช่นนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูความรักของคนคุยไม่ชัดเจน ทนมีประเด็นกันนะคะ สำหรับในจุดตรงนี้ คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณแทบไม่มีตัวตนกับเขาเลย ไม่มีค่าในสายตาเขาเลย คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนเอาอกเอาใจเก่ง เป็นคนภาพลักษณ์ดีในแนวแบบสายวิชาการ พ่อพระแม่พระนะคะ แต่เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ใจร้อนมาก เขาไม่ใช่คนใจเย็นเลย เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ชอบให้คนเอาใจนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยในการดีลกับคนคนนี้นะคะ แล้วคุณก็เป็นทุกข์ในเรื่องของเขาเยอะมากเลยนะคะ เขาทำให้คุณไม่มีความสุข เขาทำให้คุณ ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ของความลำบาก ติดขัดในเรื่องการเงิน ลำบากไปหมดเลย ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคุณมันต้องดิ่งอะค่ะ มันต้อง drop มันต้องตกลงมา โดยที่พวกเขาไม่เคย ไม่เคยสนใจเลยว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไง เพราะพวกเขาสนใจแต่เรื่องของเขา การเงินของเขา ผลประโยชน์ของเขา ชีวิตคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง นี่คือความเห็นแก่ตัวที่มันรุนแรงมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณตาสว่างได้ว่า เขาไม่ เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นครอบครัวกับคุณน่ะนะคะ อืม นะ คุณจะได้รอดพ้นแล้วนะคะ กับสิ่งที่คลุมเครือไม่ชัดเจน คุณจะพายเรือนี้ไปหาแสงสว่าง เท่ากับว่าคุณถอยหลังออกมาจากความสัมพันธ์นี้ และเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ในส่วนตรงนี้ครูอ้อมมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่จะให้ความรักกับคุณได้ แต่ไม่ใช่คนที่มีประเด็น ไม่ใช่คนที่มีปัญหานะคะ อืม คุณจะได้เจอคนที่ทำให้ อืม ทำให้คุณรู้สึกว่าดีอะนะคะ โชคดีได้เจอเขาแล้วเป็นคนนี้มียศ มียศถาบรรดาศักดิ์มากมายสูงศักดิ์นะคะ อ่า เป็นคู่ทรัพย์ของคุณ เป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เป็นความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นแปลว่าเป็นที่พักใจให้กับคุณได้ ทำให้คุณได้รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยนะคะ คนนี้เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้มันฟื้นขึ้นมาได้นะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ อืม เป็นความรักที่เข้ามาพร้อมกับความดี หรือคนคนนี้เขาจะเลือกคุณเพราะคุณเป็นคนดีอะค่ะนะคะ แต่ไม่ใช่คนที่มีประเด็นแน่นอนนะคะ จะเป็นคนใหม่เลย เพราะคุณไม่สามารถที่จะไปต่อกับความรักเก่าๆตรงนี้ได้ เพราะคุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเซ็งนะคะ กับคนพวกนี้นะคะ เอาเป็นว่าคุณจะหลุดพ้น คุณจะผ่านพ้น คุณจะรอดพ้นได้หมดเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อืม การรอคอยของคุณได้สิ้นสุดลงนะคะ แล้วพอคุณเจอคนใหม่ปุ๊บอะค่ะ มันเหมือนชีวิตของคุณเปลี่ยนไปหมดเลย โชคดีจะหลั่งไหลกระแสการเงินอะไรต่างๆมากมายจะเข้ามา คุณจะไม่ลำบากนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในด้านของดวงความรักของคนมีคู่เป็นยังไง ในความรักของคนมีคู่นะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมา เขาก็บอกว่า อืม คุณน่าจะแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ให้เกียรติต่อคุณเลย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณร้องไห้ คุณเสียใจ หรือเขาอาจจะทำให้คุณลำบากในเรื่องการเงิน คนคนนี้อาจจะนอกใจคุณ หรืออาจจะไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าคุณนะคะ การนอกใจ การไม่ซื่อสัตย์ การหักหลัง การทอดทิ้งคุณ หรือว่าเขาเลือกเอาแต่ชีวิตของเขา การงานของเขา โอกาสของเขา จนไม่หันมามองเลยว่าคุณแย่ขนาดไหน คุณกำลังตกตะกำลำบากมากเพียงใด มันเป็นพลังงานของคนที่เห็นแก่ตัวมากที่สุดเลยนะคะ อืม สำหรับในตรงนี้นะคะ ก็คุณน่าจะผ่านความเจ็บปวด ความบอบช้ำ การร้องไห้มาจน จนคุณไม่เชื่อมั่นในตัวแฟนของคุณได้อีกต่อไปว่าเขาจะเป็นคนดีมากพอที่จะดูแลคุณได้ คุณไม่สามารถที่จะเชื่อไปแบบนั้นนะคะ ในสิ่งที่ว่าสัมผัสได้นะคะ มันเป็นในเรื่องของพลังงาน การเปลี่ยนแปลงหันกลับมารักตัวเอง การดูแลตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีความสุขขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันวุ่นวาย อะไรที่มันจุกจิกเหมือนคุณจะหลีกเลี่ยง ไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่การรับรู้ คนกลุ่มไหนที่ไม่น่ารัก คุณก็จะไม่เอาตัวเข้าไปใกล้ชิดกับคนพวกนั้น เพื่อรับพลังงานความ toxic ทั้งปวง คุณไม่เอาแบบนั้นแล้ว คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากนะคะ เรามาดูว่าแฟนของคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แฟนของคุณรู้สึกยังไงกับคุณ ในความรู้สึกนะคะ คนคนนี้มีอีโก้มากนะ เหมือนลึกๆเขาแอบรอนะ รอให้คุณติดต่อหาเขา รอให้คุณง้อเขา แต่คุณกลับเงียบมากนะคะ คุณเงียบครั้งนี้เพราะคุณเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในฝั่งของคุณ แต่ฝั่งของเขาอยากได้คุณแต่มีอีโก้นะคะ เหมือนมัวแต่คิด มัวแต่ลังเลนะคะ มัวแต่หาเหตุผลตรรกะอะไรของเขาต่างๆ มันทำให้เขาไม่ทำอะไรเลยนะ เป็นสี่ถ้วย นั่งคิดเหม่อลอยนะคะ ไม่พยายามนะคะ นะ ไม่ได้พยายามอะไร มัวแต่คิดคิดคิดอยู่นั่นแหละ คิดถึงปัญหา คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น คิดแล้วก็กลัวค่ะ นะคะ นะ คุณกับเขาจะได้ไปต่อกันไหมคะ นะคะ คุณกับเขาคนนี้จะได้ไปต่อกันหรือไม่ ในพลังงานของการไปต่อนะคะ อ้อคิดว่าน่า น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้ว ตัวคุณน่าจะเพียงพอ ขอยุติความสัมพันธ์ ขอยุติความรู้สึกที่มันราวกับคุณตกนรกอ่ะ คุณไม่สบายใจอ่ะ เวลาคุณใช้ชีวิตกับคนคนนี้ แต่มันเป็นลักษณะของคุณเลือกอิสรภาพเส้นทางของคุณนะคะ การเดินทางที่จะเข้าสู่สายแห่งธรรมนะคะ เส้นทางการทำธุรกิจใหม่ๆ หรือเลือกที่จะสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วในอนาคตคุณมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณด้วย นี่คือเรื่องราวนะคะ ในดวงของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ในการสนับสนุนติดตามให้กำลังใจนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สอบถามรายละเอียดจองคิวล่วงหน้ากับน้องแอดมิน ตามไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ก่อนจะจากกันนะคะ ขออนุญาตโปรโมทสีผึ้งนะคะ สีผึ้งตัวนี้เป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะ เป็นสีผึ้งที่สำหรับการเจรจาในเรื่องของความรักดึงดูดเนื้อคู่ดึงดูดคนที่ใช่นะคะ ให้เกิดความรักความสุขความสมหวัง ตัวนี้จะอยู่ที่จากปกติ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรฟรีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ รีบทักนะคะ แคปหน้าจอนี้บอกแอดมินได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ